วด ไปถึง กระเบนเหน็บ ทน ไม่ได้ ร้องเยอะร้องเยอะแม่น่าจะรับตังค์นะร้องเยอะ แล้วแม่ จะทำยังไงเอ่ย โอ้ลูกจ้า ลูกชาย ไม่ไหวแล้ว
ร้องอีกร้องอีก
ไม่ไหวแล้ว
ร้องเรื่อยๆร้องเรื่อย
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว แม่เดี๋ยวขอเวลา5 นาทีนะจ๊ะ
ๆทำอะไรอ่ะ
รอเมียแป๊บ
เฮ้ย รออะไร
มาสิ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 ไหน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 
ด้วย
ไหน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 
ไม่ใช่เรื่องบัลลังก์ทรราช
เสมอขึ้นอีก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาธรรมดาพอ
จ้ะ
เอามา โลห้านะโอเค
ได้ เลย เบอร์ใบสี ธนาคารไหนมี ใบสีมั่งอ่ะ ใครมีมั่ง อ่ะ ไม่มีเลย
เดี๋ยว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 แป๊บ
เอาเพลงอะไรเพลงอะไร เพลงเจ๊กเลี้ยว
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ได้ญี่ปุ่น
ตนนาโอมานิซึโกมาอนาคา มิกลามาเตกลาเมียสรัมเรียงไตร เทียมมาสระเทียมปกสรัมเรียงกา เอ้ยเราเสียงมังตรา
โอ้ยแม่กลัว
อังอังอังโตเตมราอิซุกิโดละเอมอน